เรา วันนี้เรามีอะไรโชว์ กูเปิด ไอ ดี เก่า มา
เฮ้ยมาว่าดีเก่า
เชีย อุ้ยกูเวล เวลยี่สิบสี่เลยเหรอ
กูไม่เห็นมีเพื่อนในไอดีเก่าเลยเป็น
โอ้ยขอโทษ
เนี่ย โอ้ไอดี
มาเชิญมาเฟน
เนี่ยไอดีเก่าเราเล่นคอมมานโดไปสิบ อ๋อเราเคยเล่น Gunslinger ด้วยนี่หว่าอ๋อนานละ
เออ
เล่นปืนไฟสิบสองสว่างสิบเอ็ด
เชิญตีก่อนเฟนเชิญตีก่อน
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยไอดีเก่ากูโหดอยู่นะอ่ะเชิญกันเชิญกัน แล้วเพลงหายไปไหนเนี่ยทำไมไม่มีเพลงวะ หรือว่ามันบั๊กเพลงไม่ขึ้น ไปหนึ่งนะ อ๋อเราปิดเพลงเอ้ยมันจำการตั้งค่า ไอ ดี เก่าแล้วด้วย
เชียร์โค
ว่าเราปิดเพลงอ่ะ
ตรด้วยว่ะ
อ่ะ default เลย มันต้องมีเพลงฮะเกมนี้
มีอะไรครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปไอเอาบัญชีนี้ให้พีเล่นก็ได้นี่หว่า พีไม่มีเกม เอาระดับ hard เลยไหม
เชิญมาเฟนเชิญมา
มาวันนี้เอา
ฮาร์ดเลย
เออเอา hard เลยเราโหดกันละ
อืม
แม่งเปิดเพลงชาติไทยให้กูฟังไอ้เหี้ย
อีกอ่ะ
เชียร์
ไหวใช่ไหมเบสไหวใช่ไหมเบส
กูจะหลุด
ชิวชิวเมื่อวานลงท้ายกะจีทั้งหลายรอบ
เอ้ยไม่หายสัก
เย
เฮ้
่
รอบเลย
ย
ไม่เชื่อไหมอะไรเบส
งั้นเดี๋ยวกูไปแล้วเจอกันนะเพื่อน
เราเจอกันครับเพื่อน
โอเคเจอกันครับ
โอเค
อ๋อ
ชวนยอด ชวนเบส
ไหนมันไม่เห็นขึ้นเลย
ชวนยอดมาหนึ่ง
อ๋อเนี่ยขึ้นละ
เฮ้ยเราไม่ได้ บัญชีนี้เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับเคนจิแล้วอ่ะ
มามาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเชิญคนอื่นเดี๋ยวกูเชิญคนอื่น
โอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเคนจิชวน
้
บัญชีเก่าเรา
เดี๋ยวเชิญอะไรกูกูกู
อาจีเชิญไปแล้วจีเชิญไปแล้วจีจีเชิญไปแล้ว
ไม่ได้ยัง ไม่ได้เข้าเกมเลย ยังไม่ได้เข้าเกมเลยครับยังไม่ได้เข้าเกมเลยครับใจเย็นลง
เชิญละจีเชิญละเชิญละ
เจอกันเลย
มียังไม่ได้เข้าเกมด้วย
จีเชิญละ
เดี๋ยวเราเล่นปืนระเบิดด้วยดีกว่ากับเบสดูดูดิว่าความโหดเรามันจะขนาดไหน
ได้เลย
ไม่ได้เล่นนานละ
เนี่ยเขาขิงเลยอะเบสเขาบอกความโหดเลยนะ
เออ
<laughs>
โอ้ยเดโมลินิสเบลยี่สิบสี่ไอจี
โทษโทษ
ใช
คิดว่ายังไงอ่ะคิดว่ายังไง
่ อีกเวลเดียวก็ได้ขั้นสุดท้ายแล้ว Increase damage of
ไอ้เฟ
ไอเบส
direct hit
นเพิร์ก
กู
เพิร์กที่สองมึงใช้ไหนเฟน
อันแรก เอ้ย อันซ้าย เออ เพิ่ม damage เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเล่น damage อย่างเดียว
อันขวานี่เพิ่มกระสุนใช่ไหมฮะ
ไอเบส
ใช่
รอบนี้กูให้กระสุนเพิ่มขึ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะพวกมึงมารับได้
โอ้ยเดี๋ยวกูแจกระเบิดกับเฟนเลยไอ้จีนี่หยิบมันมันอ่ะ
เกียร์
เออยิงตลอดอะ
<laughs> Lieutenant Bill Mace
เชิญเลยครับเชิญมาเลย
โอเค เชิญแล้วครับ ซี เค Kenji Master
โอ้จะเป็นไอเบสเชิญว่ะ
โอ้ย
อ่าตอนนี้เหลือแค่ที่ The Killing Floor
อ้าว
ด่านนี้เลยใช่ไหมไอ้ไอ้เซน
ใช่ ไม่รู้อันนี้ไม่ได้เลือกเดี๋ยวต้องเล่นด่านนี้ให้จบก่อนอ่ะแล้วค่อยเออมันถึงจะให้เลือก เฮ้ยคุณเฟิร์สโซโลโมโวตาม
ถ้า ถ้าถ้าเจอถ้าเจอไอ้ไอ้ไอ้ตัวเลื่อยยังไม่ต้องยิงนะขอบอกอ่ะบอกว่าให้เรียกเพื่อนไปลุมมันดีกว่า
อ๋อมัน
ทำไมอ่ะ
มันจะไม่วิ่งถ้าเราไม่ยิงมัน
ดำเออใช่ใช่ใช่ครับมันจะไม่วิ่งถ้าเราไม่ยิงมันอะ คือสมมติเราไปเปิดมาแล้วเราแบบฆ่าไม่ได้มันจะวิ่งมั่ว
กูเล่นเป็นลุงโดโนแวนมั่งก่อน ขอแต่งตัวแป๊บ
เฮ้ยมี มี First Slow Moyo มาว่ะจิ
เออเฟิร์สโซโลโมโย ใครวะ
ใครวะจิ
เออไม่รู้ว่ะ
เพื่อนมึงไงจิ
เดี๋ยววันนี้เราใส่ชุดดำไม่มีชุดดำหรอ
ไม่รู้กูเล กูเลกู ready แล้วไอ้เฟนกู ready แล้ว
อ่ะเราใส่เสื้อขาวนั้น ไปหนึ่ง
เฟน ready เฟนเฟน ready เลย
เรากำลังใส่หมวกอยู่ ขอแต่งตัวแป๊บ
ของแต่งตัวมันของของนอกกายใช่ไหมเบส
โอ้ย
ใช่
นี่ตอนนี้เราเป็นไมค์ไทสันละ
เชด
train conductor นี่ขุดเหมืองด้วยเอาอ่ะเดี๋ยวกูขุดเหมือง
โกรธครับเฟนโกรธครับ
อ่า ใส่แว่นด้วย
กดครับเฟนอยากเล่นแล้วอยากเล่น
อ๋อโคตรเท่
เฟนอยากอยากเล่นแล้ว
แล้ว
เป็นเป็นนายแกติดตามใจ
ขอให้
กดละกดละกดละ
แพ้
เออมามามากูพร้อมลุยปิ
ลุย
<laughs>
งน้อยด้วยใช่ไหมโอ้ยปิงน้อยว่ะ
เออ ปิงน้อยมาก
โอ้บิวโคตรน้อยบิวโคตร น้อย
You are here to clean out Zeds. And here come your first targets. Eyes open.
เอ้ยแบบนี้เราไม่เคยเล่นเลยเหรอ
นี่หมดนะ
เยส
นี่อะไรฮะนะอัน นี้
hard hard
hard
ฮาใช่ไหม
ลุยเลยเพื่อน
กำลังกูขอ setting กัน
อืม บัญชีเก่าเป็นไงล่ะ อย่างโหดเชีย
เฮ้ยยิงไม่โดน
อืมเอาปืนตบมัน เออล่วง reload
A decent beginning.
ยัด เคลียร์
Let's call that your warm-up.
ตอนนี้ ไม่มีเลยเออมีละมา
อืม เฮ้ยตัวอ้วนเหรอ มาดีนี้ไอ้เหี้ยเหี้ยอ้วน
โอ้ยเชี่ยตัวอ้วนแม่ง stun เลยโดนระเบิดกูดูดิ เพิ่ม stun ด้วย ไอ้เฟิร์สโซโลโมโวมึงระวัง เออปืนพก อ๋อกูใช้ปืนพกกระบอกเนี่ยเนี่ย ไม่เห็นจำได้เลย
ไอ้ถีบไปไหนแล้วนะ
นี่นี่
แตก เดี๋ยวคน
มัน hard ไม่เห็น hard ตรงไหนเลยอะเกมนี้
เออไม่เห็น hard เลยวะ เกาะ
แต่เกมเกมนี้คือยิ่งยิ่งโหมดยากคือ ตังค์ไม่ยิ่งได้น้อยอ่ะ
อืม
เออ
ของ drop ยากเลย
อ๋อเรามีเกาะด้วยนี่หว่า เบสมีเกาะไหมยี่สิบอ่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่ขึ้นเออใช่ใช่ยิ่งเวลสูงมันให้เกาะด้วยคันเนี่ย แบบเริ่มเกมมาให้เกาะเลย
กูเคลียร์หมดแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
เคลียร์ ไล่ไถเลยเคจิ มันอยู่ไหนกันวะ
ตรงกูตรงกูเยอะเลย
Okay.
โอเค
โอ้มี fall damage แล้วด้วยว่ะ
อ่ะมี fall damage ด้วยเหรอ
เออ
เออมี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 
โอ้ยมีจริงกูรู้ว่าไม่มี
แบบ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 ไม่มีแต่แบบนี้มี
น่าจะเฉพาะพระจันทร์มั้ง
Glad to see you made it through.
เออ
Make for the pod and gear up.
อืม จับยุงแบบโอเคเคลียร์
เอ๊ะจับยุงว่ะ
ใช
โคมิ
่
Gonna hit the trader.
เลยโคมิเลย
No one died that time.
Get to the
Merveilleux.
ขายเลย
trader หกร้อยยี่สิบเอ็ด
เจ็ดร้อยบาท
ซื้อ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้แล้วนะเนี่ย
ขายเลยเหรอเบส
เออเราขายเลยเหมือน
ขายปืนเลยซื้อ เอ็ม เจ็ดเก้า เลย
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดีสุดแน่ กูจำได้
กูยังไม่ขายแล้วกันเก็บตังค์เหรอ
อืมได้ละ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ละแล้วก็
เอ๊ะ
Stay sharp. We're not done here.
ซื้อกระสุนสักหน่อย
เฮ้ยเราเคยเล่น Medic ด้วยเนี่ยว่ะ Medic level ห้า
ควงปืนเลยควงปืนเลยจี
snipe ไอ ดี เก่ามีแค่ snipe support
โอ้ยเอาระเบิดหน่อยไหมขอระเบิดหน่อย
กับ Berserk ที่เราไม่เล่นเลย
อืมเอาระเบิดเลย
แฟนขอระเบิดหน่อยแฟนขอระเบิดหน่อยของครับอุ้ยระเบิดตึม
มามาเก็บมาเก็บ อุ้ยเนี่ย
โอ้ยระเบิดตึม
ระเบิดตึมๆ
Hurry up. Zeds are getting closer.
เต้นเต้นโชว์
Get on the money train.
ๆสลัดเลือดสลัดเลือดสลัดเลือด
Maybe even thanks, man.
ๆเอ้ยอีเซฟไทม์ว่ะ
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
Bastard!
Bastard
เองมันไปไหนวะเกมนี้
โอ้ยเพลงมันว่ะเพลงมัน Fire to my soul ชื่อเพลง
โอ้ยอะไรกระเด็น
เออระเบิดอะไรวะ
มาจากไหนวะ
ไม่เห็นมีแล้วเบสตรงเนี้ย
เออ
เฮ้ยผีคริสต์มาส
เอ้ย
ซันตาคลอสว่ะ
ลองลอง fall damage นะเบส ไม่เห็นมีเลยเนี่ย
มันอยู่ตรงเราอะ
เฮ้ยนี่นี่
ตรงเราเคนจิเยอะเลย อุ้ยเชี่ยกูได้คิวโคตรเยอะ นี่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แม่งโคตรสะใจเลยสัส เออ อุ้ยล่วงหมด
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ระดับ hard แล้วเนี่ย มึงเจอ ไอ ดี เก่ากูหน่อย โอ้ยเฮ้ยมันจะตบกูโอ้ย
โอ้ยระเบิดน้ำเขียว
เดี๋ยวเก็บกระสุนยศ
อืมกูฟันเลย
โอ้ย
ปุ้ม
โอ้ย
โยนหุ่นยนต์หุ่นยนต์เอาโดนจี
มาเลยเรายิงให้
เฮ้ยมึงตีประตูดิเฮ้ยเออ
แตกแตกแตก
อืมกูตีประตูเลย
นี่นี่นี่
เฮ้ยหลังมา เข้าหัว เฮ้อ
นะครับนะครับ
อืม Survivalist กูเวลหก ปืนพกยิงอย่างแรง เออนั่นแหละ เอ้ย แตก หลังเบ็ด แหมแตก ปืนพกโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ย เขียน
Stay sharp, I'm reloading.
Stay sharp
หกตัวอีกตัว
เคลียร์
ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
อยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
ดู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 สองตัวสองตัว
ไปไถมันกัน
ตายหนึ่ง
Clip in.
เอ้ยไม่โดน
Keep coming. I can do this.
เอ้ยไอ้นี่อึดจังวะเออนั่นแหละ
Last one.
เฮ้ย
Get to the indicated pod for resupply.
One's done, buddy.
You took out the lion's share of the Zeds back there.
กูไม่ได้ใช้มีดนานแล้วนะ
Nice.
Okay, people. Feels good. Pretty good, thanks.
อะไรมาหน่อย
Slash hit enter the
Better watch my step.
มีคน
game
Not exactly well lit here.
เข้ามาว่ามีคนเข้ามาว่า
ว่ามีคนเข้ามา
เฮ้ยหกคนครบว่ะหกคนครบว่ะ
หกคนครบตี้
Oh, your armor's seen better days.
เฮ้ยคนเขา ว่าไอ้เฟน
<laughs>
ซื้อดาบ
That's a hint, vous savez.
โอ้ตังค์ไม่พอ
กูใช้ เอ็มเจ็ดสิบเก้าได้ยาวๆเลยเนี่ย
ดาบแล้วกัน
ปืนมันโหดอยู่แล้ว ไดนาไมต์เดอะเกมเปสเอาแล้ว
ขายเลยละกันขายเลยละกัน
ชุดเกาะ เอ่อสองร้อยสี่สิบ
นี่แหละลูกซองสุดยอด
เก็บเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อ เครื่อง ยิงลูกระเบิดเลย
Your armor's falling to pieces. Get it fixed.
เก็บตังค์ซื้อ เอ็ม สามสิบสอง มา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยาวๆเช็คกระสุนในรังเพลิงครบโอเค
เย้ เช็คว่าไอ้ เฟน
Keep the area secure.
เช็คปืนกันเช็คปืน
โอ้ย ห้องไอเรีย
เฮ้ยไปไหวเลย
อุ้ยกันจุดกันจุด
จุดฟาร์มตังเลยตรงนี้
follow me
เฮ้ยไฟทูไมโซอ่ะเฟน
Someone, give me a
อย่าง
โอ้ย
hand.
มัน
มีฟอร์ดเมจตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
เอ้ยวิ่งเข้าไปในจุดก่อนแล้วฆ่ามัน เออต้องแบบนี้
You need a hug or something?
เฮ้ยเพื่อนเราเล่นสายไฟว่ะ
โอ้ยเรียกสายไฟเหรอ
อ๋อกู
เออ
เฮ้ย
โดน
เล่นสายไฟว่ะ
ลองไฟช็อตนะลองไฟช็อตนะ
ไอสัตว์ กูโดนแรงระเบิดตัวเอง ไอ้ใกล้ๆนี่ต้องให้เพื่อนช่วยยิง หรือไม่ไรเดี๋ยวเราซื้อปืน เอส เอ็ม จี ยิงเองกันเนี่ย
เล่นสายไฟลองไฟช็อตนะ
เออลองไฟช็อตนะเจ
เออใครมันเล่นสายไฟวะโอ้ยหนูกัดสายไฟโอ้ย
อืม
มาใจละมาใจละ
โอ้ยตรงนี้เยอะว่ะ
เออคาจิล่อมันเข้าในจุด
เออ
ดูข้างหลังหน่อยลุง
อืม นั่นแหละคาจิ อุ้ยเต็มเลย นี่ระเบิดยัดเข้าไป
Uh, that one's done, buddy.
โอ้ย ได้หลายๆคิวเอาอีกโอ้โหย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอเชี่ยสะใจวะ
หมดลูก
อืมอืมอืม
มันเพิ่งกินเมื่อกี้นี่
กินมันหมดนะมันยังไม่อิ่มมั้งมันเลยไปจับขา
โอ้ยกระสุนหมด
เก็บเก็บที่ตัวเองเหรอยศ
เก็บตัวเองไม่ได้
อ่ะเก็บตัวเองไม่ได้แต่แจกเพื่อนได้
ไอ้เหี้ยได้ใช้แต่มีดตอนเนี้ย
อ่ะใช้มีดไปใช้มีดไป
โอ้ย
ฟันฟันกูฟัน
โอ้ย
อืม
The area
ภารกิจผ่านแล้ว
อืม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 
secure.
อ่า
จิ้มจิ้มภารกิจผ่านแล้วภารกิจผ่านแล้ว
เออ
เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์
ไป
wave
เคลียร์ wave เลยข้างหน้านะเคจิเคลียร์มันเ
เยีย เยีย
ปัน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 
ออ เคลียร์โคตรง่าย
ฟันหัวมันฟันหัวมัน
อันนี้ระดับห้าแล้วเนี่ย
หลัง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 
เฮ้ยตัว
มาก
หมด
ท้ายตัวท้าย
ไม่เขียนผมเลยฟังเนี่ย
หมดหมดหมด
ตัวก้อน ตัวก้อนตัวก้อนเออ
Fantastic work.
เออ
Area remains
เออ
โหได้ตังค์เยอะว่ะ
unbreached.
thank you
Man.
อุ้ยพันกว่าโอ้ย จุดตรงนี้เลยพอดี
You're staying in one piece. That's great.
ได้เท่าไหร่
เอก็ได้ซื้อ
อุ้ย
Keep it up.
กระสุนแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเนี่ยกูซื้อ เอ็ม สามสิบสอง ได้ละเอาเลย เอ็ม สามสิบสอง
มึงซื้อได้ไว
มาแล้วแล้ว
ตัง
ตอนนี้กระสุนกูพร้อม
ตังเราหมดแล้วอ่ะตังเราเหลือห้าเวท มันมันพอดี เดี๋ยวเก็บ
มึงซื้อโคตรไวอะ
เก็บกระสุน ที่ยอด
So far, so damn good.
ก็ ค่าค่ามอน
Keep doing what you're doing.
ค่ามอนเยอะมันก็ได้ตังค์เยอะ
ถ้ามันเยอะก็ได้ตังค์เยอะใช่ไหมเฟน
Affirmative ใช่
I'm almost impressed you're still alive.
เฮ้ยเช็ดเลือดก่อนนี่เช็ดเลือดไอ้เหี้ยเช็ดเช็ดมีด
เก็บเลือด
I'm all right, thanks.
skip โหวต
ไป skip เลย
Last chance. I have to power down the pod.
มาแล้ว เอ็มสามสิบสอง
We just need to get better at saving.
ปืนแม่ง โคตร
ก็แต่
More Zeds on the scope.
โกง
เอ้า
แบบแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างนะ แบบนี้
Back to it, mes amis.
เออมันมีแค่นี้แหละ
เออไม่ค่อยได้คว้างจริงอะ
We should ask for a raise.
เดี๋ยวเราเก็บตังค์ซื้อปืนฮิวเพื่อน มุดขึ้นดินมาเหรอจ้า
โอ้ยสอง
นี่เบสไอ้ย้อนหน่อยนี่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 ออกมาจากถ้ำออกมาจากป่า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 
อืมเฮ้ยขอโทษขอโทษ อืมที่หลังหลัง
โอ้ยพิษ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 
อ่าเลยเนี่ยเรายิงช่วยคันจิ ใครโดนล้อมเดี๋ยวยิงให้
ตอนนี้กูปิดประตูแล้วกันกูกู
ตอนนี้เพื่อนยิงไปกันเราเราชิวๆ
กู กูออกออกเหล็กกูออกเหล็กเลย
เนี่ยคันจิปั๊มตัง
ออกเหล็กตอสโลด้วย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออล่องหน
ลองหนลองหนลองหน
กินไปเลยไม่ต้องรีบ
reload ปั๊บเอาเต็ม max เพื่อน
ยิงแล้วเหรอ
อุ้ยเชี่ยโดนระเบิดตัวเอง
เฮ้ยเสด็จ
มันอยู่ไหนกันวะ อ๋ออยู่นี่
นี่ข้างหน้าข้างหน้ากูเฮ้ยตัวเลื่อยตัวเลื่อยเอาไหม ลุมมาลุมมา
You need a hug or something?
ไหนอยู่ไหน
ยิงแล้วเหรอ
นี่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 
เอ้ยทำไมยอดยืนตรงนั้นคนเดียววะวันหนึ่งวันหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
ขอเรา reload กัน
กูอยู่นี่คนเดียวเลยนี่หว่ากูนึกว่าเพื่อนอยู่ด้วย
ตัวเลื่อยยิงมันยิงมัน ตายยังน่ะ เหมือนมันมึน
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
แล้ว
ยังยัง
ตายตาย
แต่แล้วแต่แล้ว
มันมึนมันมึน
ยัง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 
ยังไม่ได้อะ
ตาย
เฮียกูจะตายกูจะตาย
โอ้โอ้
ลองหนลองหนลองหน
โอ้ยกูโดนล้อมกูโดนล้อม ช่วยหน่อย
เฮียกูขอฮิวตัวเองก่อนกูจะกูจะตายว่ะ
ช่วยหน่อยคันจิ
อุ้ยเฮีย ไซเลนไซเลนไซเลนโอ้
เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง
ไม่เห็นอะ
โดนทีเกือบเกือบตาย เสียแมงมุม
ยี่สิบเอ็ดตัว
อืมยิงตูดแตกเลย
ไอเชี่ยแรงว่ะ โคตรแรง เอ็ม สามสิบสอง นี่ล่องหนเหรอ
สี่ตัวสี่ตัวชิวชิวชิว
โอ้อ้วนพี่ตัวอ้วน
กูเล่นปืนระเบิดเออคิดถึงบัญชีนี้เลยเนาะเดี๋ยวเล่นบัญชีนี้ยาวๆเหมือนได้ย้อนอดีต เล่นบัญชีเนี้ย
อยู่ไหนวะ
ขวาล่างซ้ายบน
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ติดประตูอยู่ติดประตูอยู่
นั่นแหละเคนจิตัวนั่นแหละ
รอประตูพังอยู่
ทุบประตูเลยแหละ
Huh?
เอ
Glad to see you made it.
อ
เออ
เออประตูนี้กูเป็นคนจีเองแหละ
Make for the pod and gear up.
Good.
Trader pod ไหนวะ
ไหนวะอ๋อนี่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 
You're a real survivor.
อ๋อตั้งลุ่ม
Good for you.
ไปทางนี้ได้นี่วะ
Someone might be interested in these antiques.
อ๋อตรงเมื่อกี้เลยด้วยว่ะ
ใช่ที่เดิม
Unless you hate living, get some armor.
อุ้ยไม่มีอะไร
แค่กูซื้อ
อืม
ให้ซื้อ
กระสุนตามกูก็จะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใส่เกราะด้วย
We're kicking ass. I like it.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อปืนหมอ แล้วมี perk หมออะไรวะ
Thanks for those words of inspiration.
Symbiotic Health คืออะไรนะ เพิ่มเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Teammate will heal you six percent of your total กับกัน damage ได้
มากูบวชสคริปต์เลยแล้ว
วิธีดาวโคตรเท่
Hurry up.
กัน
ดาวโคตร เท่
เออ
Zeds are getting closer.
ฟัน
ดาว
ไหน
เลย
โคตรเท่
วะไหนวะ ดาบกระจอกไอ้เจ
โอเท
ตัวมึงแม่งเหมือนมองอัดเลยวะเจ
Maintain the area's security.
เฮ้ยกันจุด
ไหนจุดไหน
เฮ้ยตรงนี้เลยนี่หว่าตรงนี้เลย
ที่เดิมเนี่ยที่
เนี่ยโอ้ย
ตรงนี้เลย
เราอยู่นะ
ชิว
Kinda classy.
แล้วปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลย
เพลงเพลง เพลงเพลงโคตรมันเพลงโคตรมัน
เอ้ยเดี๋ยวทำไมตัวเรามีเลือดเกินร้อยวะ ทำได้ด้วยเราไม่ได้เป็น berserker นี่หว่า ร้อยยี่สิบสองเลยตอนนี้เลือดเยอะสัตว์
การจุดนี้ต้องยิงในจุดไหมหรือไม่ต้อง
Oh, yeah.
ใช่ต้องอยู่ในจุดต้องอยู่ในจุด
ถึงได้กันเหรอ
Uh, that one's done, buddy.
ใช่
แล้วโดนที่อยู่ด้านนอกนับไหม
ไม่รู้อ่ะอาจจะนับนะ
นับนับนับ
หรือว่ามันไม่นับอะเบส
ตัวเราอะต้องอยู่ในจุดเว้ย
โอ้ย ตัวชนตัวชนมา
มามึงมา กู reload ปืนรอเลย
เฮ้ยไม่ตาย โอเคตาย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 
โอ้ยเชี่ยมันมันโอ้โหย สุดยอดเลย
อืมเฮ้ยไม่ไม่ตัวเรื่อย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 
เอ้ยเรื่อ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 ย
ลุมมันลุมมันลุมมัน
แตกแตก
เอ๊สวยสวยสวย
หลัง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 ใครไม่รู้
Can't argue with the results.
หลังเคจิ
โคตรมันโคตรมัน
มาระเบิดเลยดิเพื่อน
ไฟเผาไฟเผาโดนไฟเผา
เฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดตัวระเบิด
Impressed. Your work
เคตายตายตายเคเคเคลียร์เคลียร์ละเคลียร์
สวย ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
object ละ
เรื่อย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 
เอ้
โอ้ยโคตรมันเนี่ย
ยโอ้ยเชี่ย
สามตัวท้ายสามตัวท้าย
เรื่อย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 
ตาย
เอ
เคตาย
อ
โอเคหมดหมดหมด
เออ
Area remains unbreached.
วู้ฮู้มันทำอะไรเราไม่ได้วะ
โอ้
โอ้ย
You really
โหแค่ตาเดียวได้
ตายไม่มีทางเจ็บเลย
shredded that flesh pound back there.
ว่ะ
ตาเดียวได้มาพันกว่า
Impressive.
This going.
อ้าวเลือดกูไม่ได้ร้อยยี่สิบห้าเลยเหรออ๋อมันอยู่แค่ตรงนั้นได้ร้อย
นี่เราเท่าไหร่วะ
โอเคกูกูอัปเกรดตันเลยแล้วกัน
เอาห้าอยู่
เกาะรถ
โอเคตอนนี้ลูกลูกลูกซองกูตันละ
เออ
ยัดเกาะ
Monster burning time!
ยัดระเบิด
กูอยากคนซื้อเกาะดีกว่าวะ
ตอนนี้มีตังค์เหลือใช้ซื้ออะไรดีวะ
อ๋อ
เอ็ม สิบหก ไหม
อุ้ย
ถ้ากูใช้ เอ็ม
โอ้ยเป็น
สิบหก อะไรอ่ะ
มีใครเหลือตังค์สักสัก
ไม่เลยนะ
เรามีพันสาม
สักสักร้อยแปดเก้าไหม
เออ
มามาจีมาจีมา
ไอเฟนไอเฟนมี
ไหนใครจะอยู่ไหน
เออเบสก็ได้ขอนิดนึง
โอเค
Ready to get to it.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Last chance. I have to power down the pod.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซื้อปืนยาให้ อ๋อ
อุ้ยเฟนแต่ไอ
เดี๋ยวใครเก็บตังค์กัน
เอ้ยเอาว่ะ
ไอซิกเกอร์นี่ก็ดูจะโกงอยู่นะเฟน
คนไหนอ๋อ
ไม่ไม่ปืนอะ
Break time's over. Get
ปืนอ่ะ
ปืนอะ
back to work.
อืมปืนนี้
ปืนพันห้า
More Zeds inbound.
อืมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ก็ดีอยู่ดีอยู่
มันยิงเป็นเหมือน อาร์ พี จี อะ
อุ้ยเราไปสิบตัวมันมันเลย
เออเราว่าถ้าใช้ยิงบอสดีนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเหรอโอเค
อืมตัวอ้วนตัวอ้วน
ตามหมดตามหมด ไปไปหลังเป็น
โอ้หลังเต็มเลยไซเรน ไอ้จีฟันมัน
เฮ้ย หายตัวหายตัว เฮีย
หลังหลังหลัง
มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว reload รอแป๊บ
เฮ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอเคตายตายตาย
ไอจีช่วยอยู่ช่วยอยู่จีช่วยอยู่
ด้วย สวยสวยสวย
ในตัวใหญ่อยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวใหญ่นี่นี่ตรงกูตรงกู
อ๋อมันอยู่นั่นกันเหรอ
โอเคกำลังไป
ตัวเลื่อย
มันเลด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 
โอเคมัน
ตัวเลื่อยหลังยอด
สวยเวสสวยตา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 ย อุ้ย
ไปสโลว์นะยังเลย
เฮ้ยสโลนานดีว่ะ
เฮ้ยไปเล่นไปเล่นไปเฮียตายแล้วตายแล้ว
ยอดยอดเลื่อยวิ่งมายอดลง
Something's here.
เฮ้ยจีจีจีหลัง
ตาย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 ฟัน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 ไป
เฮ้ยตายตายตาย อืม
โอ้ยสโลรัวๆ
ตัวระเบิดตัวระเบิดตัวระเบิด เฮ้แตก
เอ้ย
อ้วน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 อืมตาย
เคลียร์
ลุกขึ้นมาทำไม
อืม เสียงอ้วน
เฮ้ย
Sharp, I'm reloading. Gotcha.
เราไม่เคยไปข้างล่างนี่นะ
อืมอัดเข้าเต็มเต็ม
เก็บกระสุนที่ยอดเดี๋ยว ได้ละ สองนัดถึงจะตายเนี่ยแต่ก็ได้อยู่
เรื่อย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 
ไปเรื่อยเรื่อย
โอ้ยชาเลนขอถอยก่อนเลือดจะหมด
ไปก่อนไปก่อน
ไปได้ตายแล้ว
เดี๋ยวตายตาย
I'm reloading.
อ่าฮะ
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวมีเรื่อยตัว
Reloading.
โอ้ย
That was the last one.
เอ้า
Get to the indicated pod for resupply.
เฮ้ยเจ๊กู เก็บกูเก็บดาบไว้เดี๋ยวกูให้กูให้กูเก็บมาแล้วเก็บดาบมาแล้ว
เอ้ย
มันให้ได้อะ
Go to the trader ตรงไหน
ให้ได้ให้ได้กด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  backspace ละกูไป
You were this round M V
ดูปุ่มแล้วเบส
รอ
P, as they say.
เจอกันที่ตู้เลยนะเจอกันที่ตู้เลยนะ
อ่า
ได้ได้เจอกันตู้เลย
กด backspace แล้วได้แล้ว
กด backspace มันจะเอาของ
โยนโยนเนี่ย
You talk
โยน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 ของให้เพื่อน
a lot.
ปืนนะนะ
ใช่พวกปืนพวกอะไรเวลาเพื่อนตายมันของมันตก
It's dark in here.
อ๋อเพิ่งรู้ว่าเนี่ยโอ้โหเล่นมากี่ชั่วโมง
เออสมมติว่าแบบกูตายปุ๊บมึงก็เก็บเก็บ
Final choices, people.
ปืนพวกเรามาให้กูได้นี่นี่เจีย
Enemies on the scope.
รับไป
ครับ
โอเคนี่ตังซื้อปืนหมอได้ละ
ห้าร้อยกูซื้อนี่ว่า
เอ้ยแต่น้ำหนักแม่งเกินว่ะ เดี๋ยวนะ
เอของกูน้ำหนักกูเฟี้ยวว่ะเพื่อน
I'm about to shut the pod.
มากูได้ปืนพกลูกซองละ buckshot ไอ้น้อง
อ่านกูใช้ shotgun นี่ก่อนเล่น โอเค
รับกระสุนรับเกราะรับกระสุนรับเกราะ
Ammo's good to go.
ได้ละ
Protect the area.
ไม่ใช่เกราะระเบิด
ลูกซองหมอ
สะบัดเลือดสะบัดเลือด
เดี๋ยวฮิวเพื่อนให้
เก็บระเบิดเก็บระเบิด
ควบสองคาร์ด
เก็บระเบิดเลยเอ้ยไปไป defense defense defense
อันนี้ทำเออเหยียบหัวย้อนแล้วไม่ไม่โดน fall damage หรอดีไหม
โอ้ยกำลังกันเติมกำลังกันเติม
เออ
กำลังกันเติมกำลังกันเติม
มันมาแล้ววะ
เฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิดไม่ใช่เพื่อนนี่หว่าเฮ้ยตัวเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา
ปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลย
มัน stun เราอยู่มันโดนระเบิดกูแม่ง stun เลยโคตรแรง อืม เอ้ยเอ้ยตัววิ่งมาแล้ว
มันคุ้มข้างมันคุ้มข้างตรงนี้มันคุ้มข้างสุดๆโอ้ย
เลดเลดเลดเหรอ
stun stun เออระเบิดกู stun
ไอไอไอตัวไอไอตัวใหญ่ที่มันเป็นหน้าอกอะมันแพ้ตัวระเบิดด้วย
โอ้ย เออแม่ง stun เลย
อัดระเบิดเข้ามาเลย
โอ้ยหลังยอดตุน
เฮ้ยลงมาจากใต้ดินมาจากใต้ดิน
โอ้เย่
โอ้ยไปไปไป
reload
โอ้ชายเลนสองตัว
หนึ่ง สอง
ไปกัน
สาม
มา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 
ใครเจ็บ
อัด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 
นี่ ใครเจ็บเดี๋ยวกูฮิวให้ นี่ลูกซองหมอ กูเล่นคาร์ดหมอด้วย เลือดใครลดมาเนี่ย
ต้องการฮิวครับเฟสต้องการฮิวครับ
มาเคจิ
How's that feel?
เออ
เรื่อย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 มาเรื่อยมา
เอ้ยเดี๋ยวจัดการให้
เลยมาเลยมาลุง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 
stun stun ลุยลงซ้ำมันซ้ำมัน เอ
ตายเรื่อยตาย
อ
เฮ้ย
เอ้ยตัวนี้เข้าตัวนี้เข้า
ไอ้ตัวหุ่นยนต์อะยิงยิงตรงหน้าอกเว้ยตัวเนี้ย คือเราอยู่ตรงหน้าอกไม่ใช่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวเคนจิปั๊บ
Let's keep you in one piece.
Excellent.
ผมครับผมครับ
The area remains
เฮ้ยเฮ้ยเอาเจ็บเอาเจ็บครบแล้วครบแล้ว ได้เวลาลุยได้เวลาลุยได้เวลาลุย ไซเลนไซเลนไซเลนตีลงนะ
ไอ้เหี้ยกูได้ฮิวโคตรเยอะเลยปืนระเบิดห้ามั้ง
โอ้ยใส่ได้สองตัวเลย
โอ้ ยไซเลนเจ็บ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  เรือตายเรือตายจีลองตายนะ
โอ้โห เชี่ยโคตรเท่
How's that feel?
เจ็บวะอ่าฮิวละฮิวละ
เฮ้ยเลื่อยมาเลื่อยมาข้างหลัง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 
เราฮิวย้อนแล้วเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตงแตง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
เรื่อยตายเรื่อยตายเรื่อย
ตายตายตายสามตัวท้ายสามตัวท้าย
เรื่อยยังไม่ตายเรื่อยยังไม่ตาย
Fantastic work.
เอ
ว่า
เฮ้ยหมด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 
อ
Unbreached.
ชื่ออย่าง เดือดเฮีย
I'm sending you back.
ได้ตังค์อย่างเยอะ
ประมาณ
Thanks, man.
เลย
Get yourself fixed up.
จริง
You look terrible.
กูมีสามพันแล้วแต่แต่แต่ของกูครบแล้วเนี่ยเอาซื้ออะไรดีวะ
How we all doing?
นี่เป็นข้าวโคตรเยอะ
ค่าอะไรเออระเบิดแม่งโคตรคิวอะ
เออ
Reloading.
โอ้เราเป็นอาชีพเป็นร้อยอ่ะ
เออ
อืม
เติมกระสุนก่อน
More Zeds on the way.
โอ้ยลืมซื้อ
เออ
Start to wrap things up, as they
ก่อน
แค่มันเพิ่มน้ำหนักไม่ได้ละน้ำหนัก
say.
นี่กูซื้อ
ตันแค่สิบ
buckshot คู่เลย
เอาเป็นว่านี่เราพก
อัปเกรดด้วย
อ่ะแล้วเล่นหมอกับระเบิดนี่แหละ เติมกระสุนอย่างเดียวโอเค
เอ้ นี่เซนกูนี่ การ Stinger แบบ
ยะ
shotgun
อืม
Why did you hurt so bad?
Time's almost up.
โอเคครบ
Vite!
กูยิงแบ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 งเลย
โอ้อีกนานเลยก่อนเราจะเวลยี่ห้า โคตรนาน
พวกมึงอย่าลืมนะว่าบางปืนมันกด เมาส์กลางได้อะ
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
เออปืนหมอนี่เมาส์กลางคือฮิวเพื่อน
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอีกแล้ว
โอ้ยนี่อีกแล้วเหรอ
ไอตัวนี้โหมันมีเกาะไอ้เหี้ยมันต้องมันบอกว่าอะไรวะ
ถ้ามันถ้ามันโกรธมันจะโหดเนี่ย
เออ อ๋อต้องเนี่ยมันมีไหมมีเกาะส่วนหัวส่วนตัวนะเราต้องเคลียร์เกาะมันก่อนเว้ย
เออต้องเคลียร์เกาะ
ไม่งั้นยิงไม่เข้า
โอ้โว้โว้ระเบิดใส่หน้าเลย
อืมระเบิด
ปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลยปล่อยโดนเลย
โอ้ย
ระเบิดรัวๆเลย
เคลียร์เกาะก่อนไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ยแม่งลากกู
เฮ้ยกูต้องดูกูต้องดู
ใครเจ็บบอกเดี๋ยวฮิว
เอ้ยตัวบักตัวบัก
ล้ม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 
เฮ้ย ซัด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 เอาเอาเกาะเกาะตัวมันก่อนเอาเกาะมันตัวมันก่อน อืม เฮ้ยล้มล้ม เฮ้ยมันตายแล้วเกาะเกาะหมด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 เข้าเข้าตัวเข้าตัวเข้าตัว
ล้มล้มล้ม
นี่นี่ฮิวเคจิให้ละเคจิบวกเลย
สวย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 แทงอยู่แทงอยู่
อื
เอ
แทง
อ
ม
ฟัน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 
เยอะมากจีแทงเยอะมาก
โอ้โหเฮียดูเลือดมันดิ
ฟัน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 
ดูเลือดแม่งลด
I think it's dead.
แต่
เออ
โอ
เฮ้ยโคตร้เร็วเฮีย ชิ้นเนื้อกระเด็นเลย
ไอ ไอสัตว์โคตรเร็วอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มัน hitbox ใหญ่เลย
อืม
สลัดเลือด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 
อยากเจอไอ้หุ่นไอ้หุ่นยนต์แก้แก้แก้มือ ว่ะเป็น
How's that feel?
แก้มือแก้มือ
เราใช้บอสแค่ตัวเดียวอย่างที่เพื่อนบอกเลย
เออ
ใช้อะไรนะ
มาต่อเลยมา
อุ้ยเป็นหมอด้วยเนี่ย Medicine Master
อุ้ย
เล่นด่านเล่นด่านนี้ไหมนี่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 อะไรกูอยากเล่นอะไร ไหนวะ
ด้านไหนจ๊ะ เลือกเลยเลือกเลย
แบบนะ โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
อุ้ยเวลขึ้นสี่คลาสเลยเว้ย
โอ้วะเฮ้ยนี่นี่นี่ ด่านท่อระบายน้ำ
เอ็ม สามสิบสอง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Hostile Ground เนี่ยเหรอโอ้ได้ได้ บวชไป
อย่างเดือดไอ้เจ๊
มันมัน
โคตรมัน
ประมาณนะ